ต้นฉบับคลิปจาก Brunch Brother Production ให้เสียงพากย์ไทยโดยคอนโดครับผม ณภูเขาไฟฟูจิปี 1962
โอ้ยที่ไหนอีกแล้ววันนี้
เอ๊ะก๊อตดูนั่นดิก๊อตก็อดซิลล่าเว้ยรีเต็มๆหน่อยโอ้ยแม่งไอ้เปื้อนอีกแล้ว
เฮ้ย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 
อะไรจะสะกิดทำไมนักหนาเนี่ย เฮ้ย นั่นมันบ้าอะไรวะน่ะ อีกอีกอีไตอีไตโจโจอีกิมุจิอีกอีไต เอ๊ะอีไตอีดาอีกอีก
มันพูดภาษาอะไรของมันวะ
คิดว่าน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะอีกอีกอีไตอีไตกิมุจิกิมุจิอีก แล้วจะยังไงต่อละทีนี้
เฮ้ยนี่ฉันมาลองคุยกับมันก่อนไหม
ดีก็เป็นไอเดียที่ดีแล้วแกพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นเหรอ
ไม่เป็นอ่ะ
คือว่านะของถ้ามึงพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นแล้วมึงจะเสนอแผนได้ทำไม
ถ้างั้นก็มีไอเดียที่ดีกว่านี้ไหมล่ะไอ้กิ้งก่าคอยาว
เมงั้นเดี๋ยวกูจะลองพูดภาษาไทยใส่แม่งเลยนี่แหละมึงดูฮัลโหลฉันชื่อกอซิล่าพวกแกรู้เรื่องไหมอิไตอิคืออิคืออิคือกิมุจิอิคือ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  เฮ้ยโอเคคุยกันไม่รู้เรื่อง
แน่ดิมันต้องไม่รู้เรื่องอยู่แล้วมึงดูชุด costume มันสินะมันหน้าเหมือนลิงที่ไหนหรอมันเหมือนกับคนคอสเพลย์เป็นลิงแสมมากกว่า
เอาก็สมัยก่อนเขายังไม่มี CG นี่ มึงแซวชุดกูมึงตายเย้
อะ
นี่เด็
<laughs> ทำไมเป็นกู
ฮ่าสมน้ำหน้าไปแซวชุดมันก็ โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยถุยมึงแซวชุดกูเหรอนี่
เฮ้ยแน่มึงข้าวตั้งแล้วว่าไอ้ลิงชุดคอสเพลย์ราคาถูก
นี่ โอ้ยกูอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ
โกจิระบีม
ใครวะ
โกจิระบีม
เฮ้ยจ้าเฮ้ยหล่นไปกับฉันซะไอ้ชุดคอสเพลย์จิ้งเหลนกลายพันธุ์เฮ้ยเฮ้ยเกือบตกอุ้ยเกือบไปนิดเดียว
โอ้ยปวดหัวชิบหายเลยอีกื้อแม่งเอาหินปาใส่หัวอีกื้ออีไตกิมูจิอีกื้ออีกื้ออ๋อได้แล้วเว้ยไอ้ลิงหน้า
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะ
อีกื้อ เอานี่นายกอดสีล่า เอ๊ะตลกจังเลยถุย นี่แน่
จะตกน้ำช่วยด้วยก็อดซิลล่า
โกจิระบีมโกจิระเฮ้ยมึงอะกอดซิล่าบีมอีกื้ออีไตอีกื้อใจเกือบโดนแหละจังหวะนี้แหละรีบจับมือฉันแล้ว
ขอบใจมากก็อดซิลล่าเอ้ย
เฮ้ยโกจิระอิไต ของนับถึง3นะ
นับอะไรอ่ะ
3
แล้ว1กับ2ล่ะเฮ้ย
เอาว่าขอให้ฉันด้วยเถอะย่าโกจิระ อีกือ
<laughs> คราวนี้กูตายแน่
อย่างหลอกหน้าเน่ย่า อีกืออีกืออีไตอีไต ฮ่องกงปี 2021 เฮ้ยแน่จริงลงมาใส่กันสิว่าไอ้ลิงสแมัลบนเล่เฮ้ยก็มาสิว่าไอ้จิ้งเหลนโดดมาไกลพันกอซิล่าบีมเฮ้ยย่าเฮ้ยจะได้ละสตอมเบเกอร์บีมเฮ้ยย่า บีม เอ้ยอะ อะไรวะน่ะ
ดีนะคราวนี้กูไม่โดนทับ
เอ้ยกอซิล่าแกเป็นอะไรไหมเพื่อน เอ้ยฉันสบายดีอะแกเป็นใครเนี่ยอีกเฮ้ยแล้วแกเป็นใครอีไต
เฮ้ย
ฮะเดี๋ยวนะทำไมมีกอซิล่า3ตัว
เอาไงดีวะเนี่ย
มีแบบนี้ในหนังของกูด้วยเหรออีไตที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยอีไตผู้กำกับไม่เห็นบอกเลยจะมีแบบนี้ในหนังด้วยเอ๊ะอีก แล้วยังไงต่อล่ะที่นี้ในก็ควรทำยังไงต่อดีวะเนี่ย